ขบาราค้าที่ลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบของสภาระขอบท่านให้เรียบร้อย้่อที่ขีลงจากขบวนรถเส้นทางขบวนรถสอบเทีสถานีบ้านโป่งในทนงาลาที่สอขนาดนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้านทางจากสถานีคโนดีสุดปลายทางสถานีหลัตสวยขอความตระณาผู้โดยสารข้ามโปรดอย่าใช้ประเดนไปไรทางขึ้นลงหรือบริเวณข้าต่อ โบสรถเนที่โดยสารเนื่องจากข่านอาจจะได้รับอัตรายด้แลวยค่ะโบสถรถคือเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับสัคผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคดสถานีโทนาดาสถานีเเือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานบ้านโป่งนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกข่านที่ใช้บริการของการรถ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดยการสื่อถึหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบรการโดยทางั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะ